ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับผม
ราดหน้าเส้นกรอบโรงแรมอลิสซาเบธสืบทอดมา 35 ปีแล้ว
เอ้
โอ้โห
ย
เอาแบบว่าอันนี้ยังไม่โดนน้ำ
นะให้แต่ปลา
อันนั้นคือปลาเหรอ
อันนี้คือปลาทอดพี่
เอาเหรอเอาดูว่าเส้น
หน้าตามันดูไม่ได้กรอบนะผมกินแล้วก็ไม่ได้โกหกเราเลยนะ
เอาเวลาเคี้ยวก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวช้านี้ฉีดมาปะ
ฉีดมาแน่นอน
ฉีดอะไร
ฉีดโบท็อกซ์มาใช่ไหม
ฉีดโบท็อกซ์คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับผม
ครับสวัสดีครับผมฝากตัวด้วยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วย
สวัสดีครับ ครับผมครับผม นี่แขกรับเชิญไว้ไม่ใช่สวัสดีครับพี่นายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับจะบอกว่าเป็นการเปิดเทครอบที่3รอบที่4แล้ว
ไม่เดี๋ยวปล่อยให้เห็นหมดเลยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยใช่เหรอไม่เอาไม่เอา
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat นะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ขออีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับโอ้ย
นึงนะขออีกรอบหนึ่งได้ปะอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมเลยพี่ดีแล้ว
ได้เลยได้เลย
ผมว่าไม่ดีเองนี่โลกแล้วเนี่ย
เออใครไม่เป็นตัวเอง
เอารอบนี้แหละรอบนี้แหละเป็นไงบ้างครับพี่เอ้ยเป็นพี่หรือเป็นน้องอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ น่าจะพอๆกันครับของผม 32
ผมกำลังจะ26
อีกแล้วโอ้โห
26 ทุกปี
แต่น่าเชื่อด้วยนะ หน้าพี่เขาเด็กอ่ะอายุพอๆกันไหมครับ
อ่ะใกล้ก็ถ้าเกิดเทคนิคก็ใกล้ๆกันก็ได้นะ
ว่าใกล้ๆกันก็ได้
ก็ได้อ่ะเรียกว่าพี่โอ๊ตแล้วกันเนาะยังไงอ่ะด้วยเทคนิคก็เป็นมีพี่อยู่มีความเป็นพี่อยู่
ผม แล้วผมก็เรียกพี่นัทครับกูไม่ยอมแก่หรอก
เรียกพี่เหมือนกัน
ผัดกันเรียกเสมอ
พี่โอแล้วกันเนาะแล้วเป็นไงมาไงมาถึงมันทำ YouTube ได้ครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนนู้นถึงตอนนี้มันก็สี่เพิ่งทำเมื่อไหร่ครับ YouTube เนี่ย
โอ้ของผมทำมานานแล้วครับตอนแรกผมทำช่องกับพี่พีทอีแหลกก่อน
ทำมานานแล้ว อ๋อ
เป็นช่องเกี่ยวกับ นักกินจุ
อ๋อ
ผมเติบโตมาจากการวงการกินจุแข่งกิน
กิน
แล้วก็ตอนที่ผมทำเนี่ยพวก
ครับ
กินจุพวกกินเยอะพวกกินโชว์ในไทยมันยังไม่ค่อยมี ก็เลยเริ่มเติบโตมาแล้วก็แยกย้ายกันเติบโตอะไร
เดี๋ยวเรื่องนี้อยากจะถามพี่เขาเหมือนกันเรื่องการกินจุแต่ถามตอนกินแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าวันนี้ก็
ได้เลยครับ
โชคดีมากเรียกว่าโชคดีไหมโชคดีที่ได้คิวเขา
แต่ชิดกันหน่อยเดี๋ยวมาเฟรมเหมือนแบบเขิน
มันซ้อนไปอันนั้นซ้อนไป
นี้เลย วันนี้เรา ไปเปิดห้องดีกว่า
ผมว่ามัน
เราอยู่ที่โรงแรมพอดีด้วย
เฮ้ย ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
มันก็สนิทกันไวเหลือเกินนะ
เราอยู่ที่โรงแรมอลิสซาเบธไปเปิดห้องพอดีเลย
ครับผม
รู้ไหมว่าทำไมถึงชื่ออลิซาเบธ
ไม่รู้ผมไม่เคยมาเลย
เพราะว่าทางควีนอลิซาเบธเนี่ยเขาเคยมาแล้วก็เขาประทับใจโรงแรมแล้วก็อาหารที่นี่มากเขาก็เลยมอบหมายชื่อเป็นอลิซาเบธ
นี่แหละไม่เสียแรงที่ผมก๊อปปี้คอนเทนต์บ่อย ข้อมูลมันดังอย่างนี้แหละมันอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมบอกเมื่อกี้มันไม่จริงที่เรา
ผม
หมดแล้วความศรัทธา
ผมว่า จริงๆเอาจริงตัวเองก็ยังไม่รู้ตอนนี้ผมไม่มีความรู้อะไรเลยนะเกี่ยวกับที่นี่
อ๋อเหรอครับ
ผมเพิ่ง
งั้นเดี๋ยวเรากินก่อนเลยดีไหม
เราไปกินก่อนเลย
ใช่
วันนี้รู้ไหมพามากินอะไรครับ
ไม่รู้เลยครับพี่นัท
พามากิน ราดหน้า ปกติพี่โอชอบกินราดหน้าไหม
ราดหน้ากินไม่บ่อย
แต่
เพราะหาร้านอร่อยยาก
อันนี้เป็นเส้นทอด
เฮ้ยผมชอบอย่างนั้นเลย
พอของทอดแล้วมันแบบ
เพราะว่ามันเข้ากับคนอ้วนอยู่แล้วอ่ะ
นี่เดินทางมาไกลไหมครับ
ได้อยู่ครับชั่วโมงหนึ่งไกลไม่เท่าไหร่ครับเท้าครับ
เอาห้องสวีทเลยครับห้องใหญ่สุด
ใช่ใช่
เราไปกินกันบนห้อง
ใช่แล้วก็
กินราดหน้าเนาะ
เราเรียกเด็กมาแจมได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะได้นะโอ้ยีบตอบเลยอ่ะ
ก็คืออันนี้เราอยู่ที่โรงแรมอลิสซาเบธนะ
ครับผม
คือมันเป็นโรงแรมแล้วก็มีร้านอาหารด้วยก็คือเป็น เนี่ยห้องอาหารเขาคือช่วงต้องบอกว่าช่วงโควิดเขาอะ คือทุกอย่างก็ปิดเนาะมันแบบขายไม่ได้โรงแรมก็ทำไม่ได้เพื่อนเขาบอกว่าราดหน้าเขาอร่อยมาก ทำไมไม่ทำขายใน Grab ใน Delivery ล่ะช่วงโควิดอ่ะเขาก็เลยเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่มทำขายออนไลน์มันก็เลย mass ขึ้น
ดังมาจากราดหน้าเมนูนี้เลย
ดังจากราดหน้าเลย
ข้อมูลจริงไหมครับ
ใช่ไหม
พี่โอ๊ตเขาไม่ค่อยเชื่อแล้วนะ
ตั้งแต่อลิซาเบธอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงแล้วช่วงแรกเขาขายเขาบอกว่าเขาเปิดเดือนแรกอ่ะเขาขายได้แค่1ออเดอร์ด้วย เพราะว่าแบบคนไม่รู้ไงยิง ad ไม่เป็นทำไม่เป็นแล้วเขาก็ไปลงในกลุ่ม ตะลุยกินอารีอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วจนแบบว่ามัน
กรุ๊ปของอร่อยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็มี influ มามีเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมีพี่มา
แล้วผมมาชิมด้วยอีกที
เป็นล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยคลิปเนี้ยคนก็เลยยิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
มันอายเขาเลย
แต่จะบอกว่าดารามากินเยอะมากเลยนะพี่เห็นดูดิ
ไหนครับ
นี่ พี่อเล็กแล้วก็พี่มาร์ช
พี่มาร์ช
เราก็สูสีอยู่ได้อยู่
ได้ปะได้ปะ
อเล็กกับมาร์ช
พี่โอ๊ตกับพี่นัท
พี่เป็นอเล็กไปเหรอผมเป็นมาร์ช
อะไรขึ้นรูปขึ้นรูป
ใช่ใช่ใช่เป็น
เนี่ยจนกระทั่งแบบเดี๋ยวขึ้นรูปให้มันมีแบบ คนแน่นอ่ะแล้วมันมานั่งรอคิวกันเลยอ่ะช่วงนั้นที่ peak ๆอ่ะรอเป็นชั่วโมงเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากกินก็คือ จองออนไลน์มาก็ได้
นี่ไงเขาชูแล้วเมนูเด็ดเขาราดหน้า
ใช่ไปกินเลยไหมเราตอนนี้
ได้ครับ
หิวมาก
ได้ครับได้ครับ
รู้ว่าต้องมากินกับพี่ก็คือแบบว่าพี่กินเยอะอะกินเก่งเราก็ต้องล้างท้องมา หวังว่าเราจะสู้ได้
มันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกพี่ไป ช่วงนี้คือเน้น collab เหรอครับ Eatguide
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหัวหน้าผมก็อยู่นี่
อ๋อ
ว่าไง
หัวหน้าสวัสดีครับ
เข้ามาเร็วช่วงนี้เป็นยังไงมั่งหัวหน้า
มาช่วงนี้ก็คืออย่างก่อนหน้านี้จะมีเชฟเป้
เชฟเป้
แล้วตอนที่หนูไปเจอเชฟเป้อะเชฟเป้ก็บอกก็มีพูดถึงเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เชฟเป้ที่วันที่ไปถ่ายเป็นที่
พี่บอล
ใช่จะเป็นบอนเน่
เชฟเป้บอกโคตรเปลืองเหล้าเลย เปลืองเหล้าจริง
อันนั้น
แล้วก็เขากินเยอะ
เขานอกไม่เขานอกรอบกัน
อ๋อเขานอกรอบ
พอถ่ายเสร็จเขาต่อ
โอ้
อีกร้าน
อยากไปร่วมวงด้วยเลย อยากไปกินอยากไปกินอยากไปกิน
แต่ว่าจริงๆอยากให้เชฟเป้มาอีกสนุกจริงๆแล้วอาหารอร่อยจริง
ก็เดี๋ยวเรียกเชฟเป้แล้วก็เรียกคุณโอ๊ตมาด้วยกัน แล้วก็บอนเน่มาด้วยกัน
ขอถามนะร้านไก่เนี่ยมีอยู่จริงไหมคะ
ร้านไก่ทอดมาเหรอครับมีอยู่จริงครับ ตอนนี้ยังเปิดขายอยู่ เปิดฝั่งตรงข้าม
KFC ใช่ไหม KFC
ตอนนี้ยอด KFC ตกไป 10 ละ
10% เหรอคะ
10 บาทครับค่ามาซื้อข้าวเหนียวมัน เพราะว่า KFC ไม่มีข้าวเหนียวขาย
อ้าวเมนูมาแล้ว ย้อนไปในปี 1987 ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ถือกำเนิดขึ้น โรงแรมอลิสซาเบธก่อตั้งในย่านสะพานควาย
ไหนไหนลองอ่านดูดิว่ามี เจ้าหญิงอลิซาเบธมาไหมลองดูดิ ไม่น่ามีเลย
เป็นโรงแรมสไตล์คลาสสิกหรูหรา แล้วก็ให้บริการมานานมากแล้ว 35 ปี แล้วก็มีเมนูขึ้นชื่อราดหน้าเส้นกรอบโรงแรมอลิซาเบธก็เป็นสูตรกวางตุ้งนะฮะ สืบทอดจากรุ่นปู่รุ่นอะไรมา 35 ปีแล้วก็คือเอาเส้นใหญ่ไปทอดกรอบ แล้วก็เป็นสูตรโบราณที่หาทานได้ยาก
ครับผม
ของดีย่านสะพานควายใครมาก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงจบคลิปได้
ที่พูดไปเมื่อข้างต้นไม่มีอะไร
ไม่แต่ผมพูดเรื่องจริงผมพูดเรื่องจริง
เรื่องจริงนะ
ผมพูดเรื่องจริงผมพูดเรื่องจริง
โอเคโอเคโอเคแล้วผมจะได้จำไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรขายดีโนนหนึ่งฮะ นอกจากราดหน้า
ข้าวอบค่ะ
ข้าวอบเหรอข้าวอบสับปะรดเลยเหรอ
ข้าวอบสับปะรด
ทอดมันกุ้ง
ข้าวหมกทะเลนะคะ
หิวอะแล้วราดหน้าน่ะเห็นว่ามันมีทั้งหมูไก่เนื้อทะเล อะไรออกบ่อยสุดครับ
ทะเลค่ะ
ทะเลทะเลไหมพี่กินแพ้ซีฟู้ดแพ้อะไรบ้าง
ไม่แพ้เลยครับ ชนะทุกอย่างแพ้เมียอย่างเดียวครับ ไม่เคยชนะมันเลย
อยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมอยากรู้ช่วงพีคๆเลยอะช่วงที่แบบคนเยอะมากเลยอะขายได้เดือนหนึ่งวันหนึ่งกี่ออเดอร์เอาวันหนึ่งก่อน
500 จาน
500 จาน
500 จานเลยเหรอคะ
ผมไม่ธรรมดานะ เพราะว่า
ยังไงไหว
เพราะมันเป็นห้องอาหารในโรงแรมด้วย มันไม่ใช่เป็นอาหารแบบร้านสตรีทฟู้ดร้านดังอะไร
ขอคูณก่อน ขอคูณก่อน 500 จานละ
ราคาหรือคูณอะไร
290 140,000คูณ 30 วัน 4 ล้าน
ตายแล้ว
ตายแล้วโอ้เดือนละ 3,000 จาน
ตายแล้วคูณใหม่คูณใหม่
3,000คูณ 290 870,000
อันนั้นคือช่วงพีคช่วงพีคคือ 500 จาน
ปกติเขาไม่กินในร้านหรือเขาไปเปิดห้องสวีทแล้วกิน
เราอยากเปิดปะ
โอเคเรามาสั่งดีกว่า
ก็อาจจะต้องเติมพลังหน่อย
เอาราดหน้าทะเลครับราดหน้าทะเล
มันต่างกันยังไงครับ26 28 29 มี 3 ราคา
ไก่หมูเนื้อค่ะ
อ๋อไก่หมูเนื้อไม่ได้จานเล็กจานใหญ่นึกว่าอ๋อต่างกันแค่10 บาท
แล้วถ้าเกิดว่าจานเล็กมีไซส์ราคาจานเล็กเหรอครับ อ๋อจานเล็ก145ถ้าจานใหญ่ก็คือคูณ 2 แต่ปริมาณไม่คูณเพิ่ม
คูณ
อ๋อคูณนึกว่าจานใหญ่อย่างเดียว
ใหญ่แต่จานไงใช่ไหมพี่มันล้างเยอะอ่ะ ไม่พูดไม่เถียง
มามอบ
130เริ่มต้นก็คือถ้าจะมากินราดหน้าที่นี่ถ้าเป็นไก่ใช่ไหมพี่130 บาท
หมู130หมูไก่130
หมูไก่130 บาท
เนื้อ140 145งั้นนะผมจานใหญ่เลยแล้วกันครับ
ทะเล
แล้วก็ข้าวอบ สับปะรดแล้วก็ทอดมันกุ้งก็ได้ครับ มีอะไรอีกไหม
ลองคั่วไก่ไหมพี่เพราะว่าถ้าสมมติไอ้มันน่าจะมาคู่กันกับราดหน้าผมอยากรู้ว่ามันจะหอมกลิ่นกระทะไหม
ได้เอาคั่วไก่ โอ้โห
จานใหญ่
ใหญ่กว่าที่คิด จริงๆสั่งแค่140ก็ได้แล้ว
ผมว่า140อ่ะน่าจะ portion กำลังกิน2คนได้เลยนะ
จริงจริงอันนี้น่าจะ3คนครึ่ง
โอ้โหผมก็แชร์กันได้เยอะเลย
4คน
น่าจะหมู่บ้านอ่ะ
มาเดี๋ยวเราขออนุญาตให้
ได้เลย
ชิมก่อนเอาแบบ
ขอบคุณครับ
เอาแบบว่าอันนี้ยังไม่โดนน้ำแล้วเดี๋ยวเรามาราดเพิ่ม
ได้เลย
อันนี้คือตะกี้พี่บอลเข้าไปถ่ายเขาข้างในเหรอ
ใช่
เขาเพิ่งทอดเลยปะ
น้ำให้แต่ปลา
อันนั้นคือปลาเหรอ
อันนี้คือปลาทอด
เราดูว่าเส้นว่าทำไมมันไม่กรอบ
ผมเกรงใจก็ไม่อยากพูดเกรงใจก็ไม่อยากพูด
หนูเห็นแล้วว่าเอ๊ะแปลกๆแล้ว
แล้ว present ซะดีเลยเส้นกรอบตักมาแต่ปลา
ไม่ตอนแรกคิดว่ามันเส้นเว้ยอันนี้สาบานได้เพราะแต่ว่าแบบทำไมมันไม่กรอบกำลังถามพี่บอลไงว่าพี่บอลเขาทอดใหม่หรือเปล่า
ทอดใหม่นะ
มันไม่กรอบไงแต่ว่าโอเคเข้าใจได้มันเป็นปลา
แต่เครื่องเขาเยอะมากเลย
จริงเฮ้ยเพิ่งเห็นดูแครอทพี่ดูแครอทเขาเป็นรูปอะไร
รูปปูอ่ะ
ปูมันปู
อ๋อไม่มีปูแต่มีแครอทปู
เฮ้ยเขามีเนื้อปูพี่
อ๋อมีว่ะ
เขา
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ ผมมองผิดเลย
อันนี้กรอบเส้นกรอบฟัน อย่ายอมพี่
อร่อย รสเส้นคือด้วยความที่เขาเป็นทอดเนี่ยมันจะหอมคนละแบบกับกลิ่นกระทะ
คล้ายๆเนี่ยน้ำกระเพาะปลาให้มันหนืดๆอ่ะ มันมีกลิ่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นกลิ่นพวกน้ำราดเป็นกลิ่นแบบน้ำแดงน้ำแดง แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยพอมากินคู่กับน้ำราดที่เหนียวๆเนี่ยมันได้รสสัมผัสดี กรุบ อร่อย
อร่อยอ่ะ คือโอ้กรอบเกินเบอร์มากเพราะว่าปกติพอเส้นมันไม่กรอบอ่ะ มันแช่น้ำอ่ะมันก็จะแบบนิ่มนะใช่ไหม อันนี้มันก็ยังกรอบอยู่
แต่พี่ลองชิมปลาที่พี่ว่าเขาว่าไม่กรอบดูดิพี่ลองดูดิ อืม
นี่ไง
เขาก็ไม่ได้โกหกอะไรเรานะ จากหน้าตา หน้าตามันดูไม่ได้กรอบนะผมกินแล้วก็ไม่ได้โกหกเราเลยนะ
ก็คือไม่ได้กรอบก็เป็น
แต่อร่อย ไม่ได้สัมผัสข้างในนุ่มๆมันคือเขาแค่ทอดมาให้มันไม่เละ ผมว่าอย่างนั้นมากกว่า
เฮ้ยปลาหมึกเลยว่ะปลาหมึกเขาเคยมีดราม่าลูกค้าเคยคอมเมนต์ใน TikTok บอกว่าปลาหมึกเนี่ย frozen หรือเปล่า
เพราะมันหั่นเป็นบั้งแบบนี้
ลองกินดู frozen หรือเปล่า
ปุ๊บเลยดิสโก้เลยวะ
หนึบมาก
มาโค
น่าจะเซฟแพ็ค ดูไม่แต่หนึบมาก
แล้วมันไม่คาวด้วย นุ่ม
ผมไม่รู้ว่ามันเป็น frozen หรือเปล่านะแต่ว่ากินแล้วโอเคมากๆหนึบ
ขอเวลาเคี้ยวก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อะไรนะ
เคี้ยวช้านี่ฉีดแบบว่า
ฉีดอะไร
ฉีดโบท็อก
ฉีดโบท็อกคืออะไรอ่ะ
แล้วเทียบกับหน้าผมมาเห็นชัดๆเลย
อ๋อไม่ คือปลาหมึกเนี่ยถ้าเกิดทุกคนดูเนี่ยมันบ้างมาสไตล์แบบ frozen ใช่ไหมล่ะคนก็เลยคิดว่าเอ้ยมันคนก็เลยคิดว่าเออมัน frozen หรือเปล่าแต่ว่า
ไม่ใช่
จริงแล้วไม่ใช่คือเขาอะ ไปซื้อปลาหมึกตลาดมานี่แหละแล้วเขาก็แบบว่ามาแล่ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบมาบั้งให้มันเป็นลายแบบนี้
เพื่อความสวยงาม
แล้วก็เคี้ยวง่ายพี่รู้ป่ะเจ้าของที่เป็นเชฟเจ้าของร้านเนี้ยเขาทำ TikTok แล้วแบบไวรัลมากเลยนะเกี่ยวกับร้าน
จริงเหรอครับ
ล้านวิวทุกคลิปเลยอะใช่ไหมล้านวิว2ล้านวิวล้านวิว
เกี่ยวกับอาหารเขาเนี่ย
เกี่ยวกับอาหารเขาเนี่ยแหละ
ไปถึง 7-8 ล้านวิว
เก่งกว่าเราอีก
แล้วเราทำอะไรอยู่
นั่นดิขอกินกุ้งก่อนดิยังไม่ได้ชิมกุ้งเลย มานี่ครับกุ้งกับราดหน้านะฮะ นี่เอาไปก่อน ราดหน้ายังไม่จบเลยอร่อย
ก็ว่าติดใจ
ไม่เราต้องชูราดหน้าไงอยากปรุงเพิ่มเผื่อมันจะอร่อยขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยมันออกแต่รสหวานๆใช่ไหมหวานๆเราลองปรุงดูเพิ่มดูดีกว่า
มันจะไม่เหมือนราดหน้า street food นะครับ street food มันจะเป็นสีขุ่นๆมันเป็นราดหน้าแบบ feel แบบเหลา
ๆเดี๋ยวดูเนี่ยเส้นแบบทิ้งไว้นานก็ยังกรอบเลยอ่ะ
นี่
เติมไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับผมกินไม่ค่อยปรุงแต่อร่อยละ
อ๋อยังปรุงไม่เสร็จ
อ๋อโอเค
นึกว่าจะให้ปรุง
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยที่ออกข่าวที่ไปใส่พริกเขาเยอะๆเนี่ย
เฮ้ย
ที่ใส่พริกเขาหมดพวง
จริงๆอ่ะเกรงใจตอนแรกผมจะใส่เท่านี้แล้ว
อ๋อ
ไม่เอา
ปากก็บอกอร่อยปรุงซะเพียบเลย อ๋อมีรสชาติส่วนตัว รสชาติมันเรื่องของ
งานเข้าแล้วกู มันกรอบจริงๆนะ แล้วเรามีสั่งมา2เมนูแต่ว่าก่อนไปอ่ะผมอยากรู้ เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็เป็นคนที่กินเยอะเป็น
ครับผม
นักกีฬาอันนี้ไม่รู้พูดได้ไหมสัมภาษณ์ได้ไหม
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้เพราะว่าเอาจริงๆผมว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่หนึ่งกระบอกเสียงที่รันวงการกินจุให้เป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์แล้วกัน
ก็คือเริ่มมา5 ปีแล้วใช่ไหมครับตอนนั้นอะที่ทำโอ้
เลยครับ เลยครับ7ช่องผมเองอ่ะน่าจะประมาณ5 ปี5 ปี ช่องเนี้ย EaterOat เนี่ย5 ปีแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะอีก4 ปีช่องนู้น
5 ปี9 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 ปี
อยู่ในวงการแข่งกินกินจุประมาณ4 ปี5 ปีได้ครับ
แสดง
ก่อนหน้าทำ YouTube อีก
แล้วเมื่อก่อนแสดงว่าออกกำลังกายหนักมากแล้วก็เลยเมื่อก่อนโอ้โหคุณโอ๊ตก็คือไซส์แบบ
ใช่ครับ
ใช้ประมาณนัดอะเลยอ่ะ
ประมาณพี่นัท
แล้วมาอยู่ดีเรามีอะไรพลิกผันให้มาแบบมาเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
หลักๆของผมมันก็คือเลิกออกกำลังกายมันออกมาเป็น10 ปีครับเมื่อก่อนหน้านั้นนะผมอ้วนแล้วตอนที่แข่งกินอะผมผอมเพราะว่าเราลดน้ำหนักแล้วก็มากินจุด้วยอะไรเงี้ยเป็นน่าจะเกือบ10 ปีครับ น่าจะเกือบไม่ได้หมายถึงว่ากินจุเป็น10 ปีนะครับหมายถึงว่าผมลดน้ำหนัก มาแล้วก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราไปต่อกันเราพอสกันที่เรื่องออกกำลังกายอ่ะเรามาอันนี้ก่อนเดี๋ยวข้าวมามันจะไม่
ครับ
คุณปามาแล้วนะ
ร้อน เอาคุณเปามาแล้วสวัสดีครับอ้าวเมื่อกี้เห็นกันแล้วหน้าบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ คุณเปาเชิญนี่เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เรา
เคยเห็นอยู่ครับ
อ๋อผมก็เห็นอยู่คุณเปาใน TikTok โอ้โหไวรัลมากอันนี้ที่บอกว่าเป็นล้านวิว
ครับ
ทำอะไรครับพี่
ครับอะไรนะครับ
พี่ทำอะไรได้เป็นล้านวิวครับ ก็รีวิวข้าวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ทำคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์ไป
อย่าบอกว่ายืนเต้นนะพี่ไม่ เอ อ
ผมชอบคอนเทนต์ที่เขาแบบว่าเป็นนักสืบแบบตามเวลาลูกค้าคอมเมนต์อะไรที่บอกอย่างปลาหมึกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า
เรื่อยๆอ๋อ
ถ่ายทอดความจริงออกมาอะไรอย่างงี้
ครับ ก็
เออเออ
ทำเป็นแนวแบบเรื่องราวเล่าเรื่องอะไรเงี้ยคอนเทนต์ประมาณนั้นครับ
ทำไมถึงชื่อว่าโรงแรมอลิซาเบธอลิซาเบธมาจากไหนชื่อ
อ้าวก็พี่ก็บอกไปแล้วนี่ใช่ไหมที่มาแวะเยี่ยมเยียนอะไร
คือ
ก็ควีนทางควีนเขาก็มา
ไม่ใช่ ควีนมาไหม
ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกัน
โอเค
ทางควีนอลิซาเบธเนี่ยเขาเคยมาแล้วก็เขาประทับใจเขาก็เลยมอบหมายชื่อเป็นอลิซาเบธ
นี่แหละ
คือมันเกิดมาจากครอบครัวเราอะครับเป็นนับถือศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็อลิซาเบธเนี่ยเป็นชื่อนักบุญนะฮะก็เลยคุณพ่อคุณแม่หาชื่อเพราะๆมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นชื่อนี้
แล้วคุณพ่อก็เลยชอบควีนอลิซาเบธ
ครับ ก็ไม่เกี่ยวอีก
เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว โอเค
เอาเป็นว่าราดหน้าอร่อยมากครับแบบว่าดีมากแบบเส้นแบบเส้นกรอบแล้วน้ำก็คือแบบน้ำดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ครับใช่
หนืดนะผมชอบผมไม่รู้เขาชอบหรือเปล่า
แล้วก็ อร่อยครับผมชอบครับผมมาส่งตอนแรกผมบอกเลยผมชอบแล้วอันเนี้ยเขาขมวดคิ้วใส่ผมครับ ใช่
สามเมนูนี้อันไหนขายดีสุดครับจากสามอันนี้
สามเมนูนี้นะ สองตัวนี้จะยอดนิยมครับอันนี้ก็น้อย
งั้นช่วย present เมนูนี้หน่อยครับผม
ข้าวอบสับปะรดข้างในก็จะมีถั่วมีกุ้งมีกุนเชียงมีหมูหยอง
อืม
มีสับปะรดใช่
150 บาท
150
ถูก
ถูกมาก
ถูกถูก
ถูก
นี่ แล้วตัวข้าวเขาจะต้องผัดกับพวกผงกะหรี่มาเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
หักหน้าเขาหน่อยไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ให้น้อยเลย
เราเล่นเราเล่น
อ๋อนี่ขอบคุณครับพี่นายขอบคุณครับ
โอ้
อืม
หอมมาก
มีความเปรี้ยวความหวานจากพวกลูกเกดจากอะไรเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นผงกะหรี่อ่อน
แล้วมันหอมมากเลยอ่ะมันแล้วรสชาติคือแบบกลมกล่อมมากเลยครับ
ๆเป็นของที่องค์ประกอบเยอะแต่ว่ากินรวมๆแล้วมันเข้ากันครับตัวนี้
อร่อยอ่ะ กินกับทอดมันกุ้งไหม
ได้ครับ
อันนี้พิเศษก็คือเราใส่กุ้งให้เยอะ
ไหน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว TikTok นะครับ TikTok นะครับ
นี่
ผมแหวกนะผมแหวกดูนะ ปึ๊บเออว่ะ มันไม่ได้มาเป็นชิ้นแบบพวกติ่มซำนะแต่ว่ามันเห็นว่ามันเป็นกุ้งเลยแหละเออเนี่ย
เขาเป็นแบบกุ้งสับ
เป็นกุ้งสับ
ใช่ครับเป็นกุ้งสับครับ
นะ
เท่าไหร่5 ชิ้นเท่าไหร่
200
200
ราคาดี
ดีนะ
ทอดมันใหม่ๆอร่อยมาก
ใช่
ไม่ใช่ TikTok
แต่เนี้ยเขาตั้ง
ว่ากล้องใหญ่
เนี่ยตั้งมานานแล้วนะประมาณแบบ10 กว่านาทีได้แล้วมันยังกรอบอยู่เลย
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มเด้ง แล้วเจ้าของนั่งอยู่นี่ชมไปพี่ชมไปพูดชมไป
ครับพวกไก่ที่พี่โอ๊ต request ที่แต่เส้นเขาดูกรอบมากเลยอะที่นี่เขาเน้นอะไรกรอบๆนะที่มีขายหมูกรอบไหมฮะ
หมูกรอบมีครับ
ถ้าเกิดว่าที่นี่ขายหมูกรอบนะต้องแบบอ๋อพี่ตักให้แล้ว
ตักให้แล้วครับ เนี่ยกินจุก็ไม่บอกทำเป็นเนียนเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็เติมไป2ถ้วยแล้วหน้า
ใส่ปะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับผมครับเอ้ยลงทอดมันกุ้งเต็มเต็ม พอไปฉีดอะโค้ดอัพใหญ่เลยทีเนี้ย ผิวหน้ากระจ่างใส
เมื่อกี้เห็นรอยม่วงป่ะไม่เห็นหรอ ไม่มี ดีครับอร่อยหมดเลย
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยครับก็พาสามมาก็ประทับใจ แล้วก็ ข้างบนก็มีห้องพัก
มีครับ
เนี่ยเลี้ยงใครไว้เลี้ยงใครไว้
แล้วมากัน2 คนพี่
นะ
เรานัดกันมา
โอเค
โอเคขอบคุณนะครับเราควรเวลาแล้วครับแต่พี่เก่ง
ขอบคุณมากครับ
เลยครับ
กลับมาเรื่องออกกำลังกายพี่
ครับผม
ออกกำลังกายเนี่ย
ผมลืมแล้วเนี่ยผมพูดเรื่อง ตอนแรกก็ถามว่าเฮ้ยพี่มาถ่ายรายการพี่มันไม่มีสคริปต์เลยเหรอเพราะปกติอะมาถ่ายพวกเพจรีวิวอาหารนะเขาจะมีสคริปต์จริงจังไงแต่นี้ไม่มีเลยแต่จริงๆพอเป็นอย่างนี้ผมว่าพี่ควรมีนะ
ทำไม
แล้วโดดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้
ไม่ละกินแล้วคำลังคำนวณอยู่ในหัวอย่างเอ๊ะถ้าเราพูดยาวไปเดี๋ยวคนดูน่าจะเบื่อแล้วก็แวะกินก่อนดีกว่าแล้วค่อยกลับมาคุยอะไรอย่างงี้
กลับมาเรื่องออกกำลังกาย
วันหนึ่งหนูว่าตอนที่ช่วงออกหนักเนี่ยวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งออกกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งออกทุกวันครับผมไม่เคยไม่ออกสักวันเลย
วันละกี่ชั่วโมง
วันหนึ่งก็ประมาณ3 ชั่วโมง 2 ถึง 3ครับ
วิ่ง cardio บวกกับ weight
cardio bodyweight
โอ้ แล้วก็เราไปออก3 ชั่วโมงไหมมันน่าจะผอมนะ ผอมแหละ
ผอมไปเพื่อ
พูดให้กูดูแย่อย่างเงี้ย
ใช่ นั่งแบบ
ออกบ่อยก็เลยเบื่อ
ใช่มันออกมาติดติดเป็น10 ปีอันนี้หมายถึงว่าก่อนผมกินจุด้วยครับแล้วก็ เลิกออกกำลังกายมันก็ค่อยๆตอนนี้แหละสวิง
อย่างนี้เราก็ไม่ควรออกตั้งแต่แรกไหมคะไม่เราจะเบื่อ
เอ้า
เนี่ยพี่ก็คิดอย่างนั้น
อันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะ
แต่ต้องบอกว่าเราอะออกเพื่อสุขภาพไงบางทีอาจจะไม่ได้ออกเพื่อให้มันผอมให้หุ่นดีแต่ให้แบบสุขภาพเราหัวใจเรื่องอะไรอย่างนี้
ไม่แต่หลักๆที่ผม up ขึ้นมาผม up ขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับตอนแข่งกินประมาณ50 กว่าตอนนี้น่าเกือบ 100แล้ว ร่างกายมันไม่พอมันเสียมวลกล้ามเนื้อมันก็ไม่ระบบเผาผลาญมันก็ลดลงอะไรเงี้ยครับมันก็สะสมไขมันเป็นเรื่องปกติแค่มันสะสมเยอะไปหน่อยแค่นั้น
แล้วก็มาเปิด YouTube ช่อง
EaterOat ครับ EaterOat ก็จะเป็น
5 ปี
ใช่เป็นฉีกออกจากกินจุแล้วก็จะเป็นรีวิวอาหารบวกความ entertain เข้าไป
คอนเทนต์ก็ผมเห็นว่าแบบพวกร้านอร่อยคุ้มดี
เหมือนช่องพี่อ่ะ
คอนเทนต์ผมก็จริงอยู่นะเวลาพอ Eatguide ลงเสร็จปุ๊บอีกเดือนนึงก็จะลงช่องนี้แหละ
ใช่เลยครับใช่
เลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับไม่ได้เถียงอะไรผมก็ดู
ช่องเราไม่มีข้อมูลก็เข้าไปดูช่อง
จริงๆ EaterOat กับ Eatguide มันก็มีความคล้ายนะ Eatguide โอ๊ตไหมเรารวมช่องเดียวกันเลยแล้วก็แบบสลับกันออกอะไรอย่างเงี้ยบางที
Eatguide โอ๊ตไปเลย
เราก็คิวงานไม่ว่างก็ให้พี่มาออกอะไรอย่างเงี้ย วันเน่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมยอมรับเลยว่าผมก็ ดูก๊อปคอนเทนต์เพราะว่าติดตามอยู่ตลอด
ก็ enjoy กินก่อนเดี๋ยวเราจะสั่งขนมหวานนะให้ทีมงานกินกันช่วยกันโซยช่วยกันโซย
แต่เมื่อที่พี่เขาถามทีมงานอยู่นะว่ามีใครปรุงราดหน้าเขาไหมเขาหาตัวอยู่นะเมื่อกี้
ใครปรุง ใครปรุง
โอ้ดัดเสียงเลย อร่อยอร่อย
ขนมหวานครับพี่
มาครับอันนี้ที่เขาแนะนำเนาะ
ให้ทายราคาอีกไหมใครทายผิด เลี้ยง
ช่องคุณเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่าน่าจะสัก
ดูจากถ้วยจาก
89เอา
89ผมว่า80
โอ้ยส่วนต่าง9 บาท
ส่วนต่าง9 บาทจริงมีคนแบบเป๊ะเลย
ผมต้องลง9อยู่แล้วผมถูกอยู่แล้ว
นัดถูก80
เฮ้ย
เป็นไง
แต่ว่าถ้ารวมแวตรวมอะไรแล้ว86 บาท
ผมใกล้กว่า
ไอ้
มันต้องคิดแวดพี่จ่ายได้ปะล่ะพี่เตรียมมา80พี่กินได้ไหมอ่ะ จบ
โอ้สามไปดูคำตอบไปแล้ว
ไม่ได้ คุณลืมคิดตรงนี้ไง
ไม่คำถามมันไม่คิดไปด้วยมันกำกวมไงเอาแบบแวดหรือไม่แวด
เราอะเด็กบัญชีด้วยนะเรื่องนี้เราน่าจะรู้นะ
ไม่เราก็ดูเมนูจากราคาเอา80แล้วก็เลยมาถามไง
ถือว่าไม่ได้ครับไม่ได้
กินดีกว่ากินดีกว่า เป็นไอติมอะไรนะ
เขาบอกว่าเป็น กะทิอบควันเทียนอลิซาเบธครับ
ควันเทียนทำจาก
เป็นควันเทียนที่อลิซาเบธชอบเอาลองดูสิ อะไร
ดีอยู่ดีอยู่
สีแดงๆคืออะไรอ่ะแตงโมเหรอ
แตงโม
อุ้ยแปลกมาก
พอได้กลิ่นอบควันเทียนแล้วมันจะท้ายไทยนะ
มันดูหอมๆดิ
มันจะ feel แบบ ถ้าว่าทับทิมกรอบอะไรเงี้ย
ใช่ feel นั้น ผลไม้เขาก็ โอเคนะมันแบบแต่มันจะค่อนข้างแน่นหนักเป็นไอติมที่หนัก เพราะกะทิเขาแน่นมากเลย
ใช่ใช่อร่อย
กะทิจุกเลยอ่ะ
หอม ใครชอบกินอบควันเทียนผมว่ากินอร่อย แต่ต้องเตรียมตังค์มา86 บาทนะ80 บาทกินไม่ได้
ก็จะไม่มีแบบก็ได้ร้านนี้
เขากดให้ดูเมื่อกี้ให้บิวกดให้ดู
คุณมันไม่ยอมแพ้จริงๆนะ
เอาชนะ
เขา service ดีแต่ถ้าเขาคิด service อะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าคุ้มบริการอะไรเขาก็
ใช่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 
โอเคนะครับทุกคน
ให้เขาหน่อย
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตมาก
ครับผม
นะครับขอบคุณมากเลยโอ้โหเป็นการ
สนุกแต่สนุก
สนุกไหมเร็วกว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่าจะถึงแบบบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย
มาอีก
มาอีกไหมครับ
ยินดีครับ
วันนี้ยังแบบร้านเดียวไง
รอบหน้าไปจะเดินกินตาม street ตามถนนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมพาไปร้านถูกและคุ้มไหมตามคอนเทนต์ช่องผมไหม
จัดไป จัดไป
ลองคุ้มเลยค่อยคุย
ได้เลย
ได้เลย
ก็ติดตามพี่โอได้นะครับในช่อง EaterOat นะฮะที่ขึ้นเอาไว้ให้นะครับผม
จะ search ไป Eatguide นะครับก็คอนเทนต์มันก็จะเหมือนกันคอนเทนต์
ก็เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าพี่โอ๊ตก็มาถ่ายร้านนี้
ใช่เนี่ยผมจำข้อมูลไปหมดแล้ว ว่าอันนี้คือ80รวมแวตเป็น86
ย้ำเหลือเกินย้ำเหลือเกินไปเราไปเปิดห้องกัน
ไป
รอแล้วโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กันให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน ร้านซับร้านซับอุ้ยได้โล่ทองยัง
ยังไม่ได้ขอมาเลย
เขาต้องให้มาเองไม่ใช่เหรอต้องขอ
มันต้องทำเรื่องขอ
ขอถามก่อนจบได้ไหมคะ
ได้ครับ
ร้านนึงนี่ใช้เวลานานไหมคะ เผื่อหนูจะได้เป็นโก
ก็ทำมา5 ปีไง
5 ปี
ก็คือ
ช่องใหม่
5 ปีร้านนึงเลย
เร็วมาก
แต่ช่องเก่าก็ร้านนะช่องไทโปอีเตอร์
สลับ ช่องกันแบบว่า
เดี๋ยวจะมีขายนะคะ
EaterOat เปลี่ยนชื่อเป็น Eatguide Eatguide เปลี่ยนชื่อเป็น EaterOat แล้วพี่ก็มาสร้างช่องผมให้เป็นร้านแล้วค่อยสลับกับ
ได้เลยแล้วผมขายให้รายจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้